เดินผ่าน ก็หาเทียบกันร้อยแล้วก็ร้อยกว่า
เพราะว่า มันไม่มีอะไรไป
เดี๋ยวก็ล้มอีก
ให้พี่แดงถือไมค์
แสงว่าดี
ต้องสั่งซุ้มไปเลี้ยงนักข่าวเลย ครับ จากเว็บไซต์ tasteatlas.com นะครับก็มีการ จัดอันดับซุปยอดนิยมนะครับ ของนักท่องเที่ยวหรือคนที่ชอบทานอาหารทั่วทั้ง ทุกๆประเทศทั่วโลกนะครับ ก็ปรากฏว่าข้าวซอยของไทยนะฮะได้อันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงคนไทยนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราต้องส่งเสริมต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็นำตัวอย่างเป็นร้านอาหารที่ได้รางวัล ได้มิชลินสตาร์ด้วยนะครับ อยู่ที่ หลายที่ที่ซอยอารีที่ในศูนย์การค้าต่างๆนะครับ แล้วก็มีทางกระทรวงดิจิทัลก็ได้มอบให้ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยครับ ส่งเสริมการขายพวก อาหารที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ทั้งข้าวซอยทั้งต้มยำทั้งต้มข่าไก่เดี๋ยวให้ทาง CEO ได้
อันนี้เราก็เอาขึ้นเว็บไซต์ Thailand Postmart นะครับให้คนทั้งโลกสามารถที่จะซื้อได้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของไปรษณีย์ไทยครับเป็นสำเร็จรูปครับ ก็ ครับ อันนี้มีอยู่แล้วอันนี้ของทางดอยคำครับ แต่ว่าทางต่างชาติก็สามารถที่จะซื้อผ่านเว็บไซต์ แล้วเราก็ส่งไปต่างประเทศได้หมดครับ
กันนะหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะหรือไม่เข้าใจหรือไม่ทราบ เพราะเราได้มีการปรับปรุงในระบบอะไรต่างๆหลายอย่างโดยเฉพาะยิ่งให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบันนะครับการทำงานไปรษณีย์ไทยก็ไม่ใช่แบบเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็พยายามจะใช้ทุกอย่างเข้ามาทำงานแบบผสมผสานกันให้เกิดการบูรณาการกัน สิ่งที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีศักยภาพอยู่เยอะพอสมควรในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ นะเรื่องอาหารเรื่องท่องเที่ยวเรื่อง 3-4 อย่างที่เรามีอยู่ในปัจจุบันอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติใช่ไหม แล้วเราก็มี เป็นฮับในเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องเหล่านี้เราจำเป็นต้อง เปิดประเทศไทยของเราไปยังโลกภายนอกนะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นต้องใช้วิธีการที่ปัจจุบันเขาใช้เรื่องยูทูบเบอร์บ้างอะไรบ้าง อินฟลูเอนเซอร์บ้างอะไรบ้างนะเหมือนที่เราเปิดดูใน YouTube เราก็เห็นว่าหลายประเทศเขามีคนทำอาชีพนี้อยู่ นะคือไปเอามาว่าตรงไหนมีอะไรบ้างอะไรยังไงแล้วก็แนะนำ แล้วคนก็จะโพสต์เข้ามาใช่ไหมความนิยมก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็จะกลับไปสู่ว่า เอ๊ะเราจะทำอะไรดีเราจะยกอะไรขึ้นมาก่อนเพราะแล้วมันมีเยอะมากถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความก้าวหน้านะก็ขอขอบคุณ นะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนด้วยนะเจ้าหน้าที่ทุกคน นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงประเทศของเรานะในการที่จะไปสู่ ประเทศที่มีรายได้สูงขึ้นและประเด็นสำคัญก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดใน stakeholder ทั้งหมด ตั้งแต่ผู้ผลิต ตั้งแต่วัตถุดิบอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเนี่ยคืออนาคตของเราผมคิดว่าภายในไม่กี่ปีเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมนะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงประเทศของเรานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาล พยายามมาทำมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ติดตามในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะ วันนี้ก็มีอยู่หลายอย่างละเดิมก็มีเฉพาะ ต้มข่าไก่ใช่ไหมกับต้มยำกุ้งใช่ไหม วันนี้ก็มีข้าวซอยมานะ ข้าวซอยนี่ก็อาหารเหนือใช่ไหม เราก็ชอบทานอยู่เหมือนกัน ลองดูนะมีหลายอย่าง มัสมั่นอะไรลองดูดิ นะ มัสมั่นแกงแก้วตารสพี่ลา รสร้อนแรง นี่แสดงว่าเรียนมาด้วยกัน มันมีคำโบราณอยู่แล้วล่ะเรื่องกาบแห่ชมเครื่องขาวหวานไงเคยเรียนใช่ไหม
ตั้งภาพด้านนี้ได้นะคะภาพนิ่งถ่ายภาพ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำข้าวซอยแนะนำนะ ชิมเลยเหรอ มีอะไรบ้าง
มี ข้าวซอยไก่กับเนื้อน่องลายซึ่งข้าวซอยไก่ได้รับ แอร์ให้ตักมาเลยให้ตัก รับเลยนะคะ
กลับมาที่เดิม
เชิญนี้
เอาเนื้อกับไก่อะไปยังให้ท่านมทหนึ่งและท่านนายกอะ
ขออนุญาตนะครับ ตะคริวแดกนะครับ
ทัน น้ำท่วม ก็ไม่ทันซะแล้ว ต้องหวังนะชุมชนสวย โบบามาก
เดี๋ยวท่านนายกหันทางนี้ดีกว่านะครับ
ลืมไป
สองด้าน
อองตองข้าวซอย อองตอง
ไม่เอามาลากเธอก้าวไปดีพี่
ตองแปลว่าน่ารัก ค่ะ ข้าวซอยหนึ่งค่ะ
ของภาษาเหนือ
ซอยหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็ ร้านอองตอง
อองตองข้าวซอย
ก็คือมาอุดหนุนแล้วกันนะร้านอองตองนะแล้วก็มีคงมีอีกหลายร้านกันต่อไป
ลูกค้า
มีกี่ที่นั่งอองตองอ่ะร้านอ่ะห้องกี่คูหา
มีทั้งหมด4 สาขาค่ะ
เหรอ
มีสี่สาขา
สาขา
เป็นชั้นลาดพร้าว
ลาดพร้าว ค่ะ สาขาใหญ่อยู่ตรงซอยอารี
ใกล้บ้านเราเลย เดี๋ยวเราอุดหนุน รู้จักหาบ้านได้ไง
สั่งได้ค่ะ
เราไม่ค่อยได้ไปทานข้าวไม่เคยไปทาน
แอปพลิเคชันต่างๆได้เลยค่ะ
สั่ง LINE MAN ตลอดบ้านฉันอ่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย
อันนี้ที่ท่านนายกส่งไลน์มา
รักข้าวซอยไก่ ของข้าวซอยไก่
รถหนึ่งครับ
ข้าวซอยอันนี้เป็นเนื้อน่องลายท่านทาน
นี่ใคร เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ
ภาพนิ่งครับภาพนิ่ง
อาจารย์ครับ แมวมา100แล้วอาจารย์ตัดสินใจในการเมืองยังไงครับอาจารย์ แมวมา100แล้ว